สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live อีกช่วงหนึ่งนะครับมีข่าวช่วง สองสาม วันต้องเรียกว่าข่าวใหญ่ในแวดวง ตุลาการ มีข่าวที่ประกาศออกมาจาก สำนักงานคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมครับมีการลงโทษสามผู้พิพากษา ให้ออกจากราชการ สองรายและไล่ออกหนึ่งราย ผู้พิพากษา ผิดวินัยร้ายแรง แทรกแซงคดี แทรกแซงคดี ฉะนั้นก็แปลว่า แม้กระทั่งใน แวดวงผู้พิพากษานั้น ก็มีการ ใช้ความเข้มข้นในการตรวจสอบการทำหน้าที่ กระบวนการยุติธรรมมีตั้งแต่ ตำรวจอัยการขึ้นมาจนถึงระดับผู้พิพากษา ฉะนั้นถ้าหากผู้พิพากษาบางคน ไม่ทำหน้าที่ตรงไปตรงมา ก็ เป็นหน้าที่ของ กอตอ คณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมจะต้องให้ประชาชนมีความเลื่อมใสศรัทธาว่าถ้าผิด ต้องมีการลงโทษและครั้งนี้ก็พิสูจน์อีกครั้งหนึ่งว่ากอตอทำจริงครับ วันที่ ยี่สิบ พฤษภาที่ผ่านมานี้ สำนักงานคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมเปิดเผยผลการประชุม กอตอครั้งที่ สิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บอกว่าในการประชุมเนี่ย มี มติ หนึ่ง รับทราบรายงานผลปฏิบัติราชการของข้าราชการตุลาการสามราย สอง พิจารณาผลการสดับ ตรับฟังข้อเท็จจริงเกี่ยวกับพฤติกรรมข้าราชการตุลาการหนึ่งราย สาม เห็นชอบให้ทบทวนมติกอตครั้งที่ ยี่สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบสาม สิงหาคมหกเจ็ด พิจารณาความเหมาะสมผู้ที่จะได้รับการแต่งตั้งให้เลื่อนจากข้าราชการตุลาการชั้นสามเป็นชั้นสี่วาระโยกย้ายตุลาปีหกเจ็ดจำนวนหนึ่งราย และปฏิเสธบัญชีวาระพิเศษ แล้วก็มี เห็นชอบ พิจารณารายงาน คณะอนุกรรมการตุลาการศาลยุติธรรม กลั่นกรองคุณสมบัติผู้เข้ารับการคัดเลือกดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาสมทบ ในศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดหนองคาย เพชรบุรีและ สมุทรปราการแต่ที่น่าสนใจเป็นพิเศษผมเชื่อว่าสำหรับประชาชนอย่างพวกเราคือ พิจารณารายงานผลการสอบสวนข้าราชการตุลาการหนึ่งราย กรณีพฤติกรรมไม่เหมาะสมไม่สุภาพไม่สำรวมกิริยามารยาท เข้าไปก้าวก่ายแทรกแซงการพิจารณาพิพากษาของข้าราชการตุลาการอื่น อันเป็นการไม่ถือและปฏิบัติตามระเบียบแบบแผนและประเพณีปฏิบัติของราชการและจริยธรรมของข้าราชการตุลาการกรณีเป็นความผิดวินัยร้ายแรงเห็นควรให้ออกจากราชการ นี่หนึ่ง ออกจากราชการรายหนึ่ง หกพิจารณารายงานผลการสอบสวนข้าราชการตุลาการหนึ่งราย นี่อีกหนึ่งรายกรณีกรณีเป็นผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนทำคำพิพากษา โดยกล่าวถึงบุคคลภายนอกที่ไม่ใช่คู่ความ และไม่ได้ถูกฟ้องเป็นจำเลยว่า มิได้กระทำความผิดโดยไม่ปรึกษาและแจ้งให้องค์คณะ และผู้บริหารทราบเป็นเหตุให้มีการนำคำพิพากษาส่วนดังกล่าวไปใช้ประโยชน์โดยมิชอบอันเป็นความผิดวินัยร้ายแรงเห็นควรให้ออกจากราชการ ออกจากราชการ เจ็ดพิจารณารายงานผลการสอบสวนข้าราชการตุลาการหนึ่งรายนี้อีกหนึ่งรายรายที่สาม กรณีพฤติการเป็นที่สงสัยว่า กระทำผิดวินัย ร่วมรู้เห็นเรื่องขอแลกเปลี่ยนเวรและร่วมขบวนการเกี่ยวกับการยื่นคำร้องอุทธรณ์คำสั่งปล่อยชั่วคราว โดยมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวขัดต่อกฎหมายอันเป็นดุลยพินิจที่ไม่ชอบ และไม่ถือปฏิบัติตามระเบียบแบบแผนและประเพณีปฏิบัติของราชการ และจริยธรรมอย่างร้ายแรงเห็นควรไล่ออกจากราชการรายนี้ไล่ออกนะครับ ฉะนั้นเราจะเห็นว่า ให้ออกกับไล่ออกต่างกันแน่นอนไล่ออกย่อมจะหนักกว่า แล้วก็มีมติเอกฉันท์ให้ส่งเรื่องแก่ปปชด้วยครับตรงนี้แหละที่แปลว่า เป็นความผิดที่หนักและก็ค่อนข้างจะร้ายแรง ดังนั้น ถึงแม้ว่าจะไม่มีการเอ่ยชื่อนะครับ แต่ว่าก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจ เพราะว่ามีการไปตามรายละเอียดเพิ่มเติมของสื่อ ที่บอกว่าอืม มันมีอะไรที่ สร้างความ แปลกประหลาดบางคนถึงก็บอกว่าอืมเรื่องนี้มันก็เข้าข่ายการจงใจที่จะทำผิด และ บางครั้งที่เราสงสัยว่า กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับอะไรที่มันแปลกๆไม่ค่อยเห็นว่าเป็นเรื่องของความยุติธรรมนั้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไร อย่างเช่นกรณี ที่ว่าทั้งสามนี่แหละ ก็มี การเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติม ว่าอืม ผู้พิพากษารายแรก กต.พิจารณารายงานผลสอบสวนข้าราชการตุลาการหนึ่งรายที่พูดถึงว่าพฤติกรรมไม่เหมาะสมไม่สุภาพนี่แหละครับ แล้วก็มีรายที่สองรายที่สามที่ว่านี้ นักข่าวบอกว่า ตุลาการรายแรกเนี่ยเป็นเหตุการณ์สมัยที่ผู้พิพากษาที่โดนลงโทษเป็นอดีตรองอธิบดีในศาลขนาดใหญ่ในกรุงเทพ ที่เคยถูกร้อง ให้สอบสวนทางวินัยกรณีแทรกแซง เพิกถอนหมายจับสวคนดัง นี่นักข่าวไป ดูเหตุการณ์และไปค้นมา โดยจากมูลเหตุเดิมคดีวันที่สามตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สารวัตรสืบสวนสน.แห่งหนึ่ง ได้เดินทางไปยื่นคำร้องต่อศาลอาญา ขอหมายจับ อดีตสวข้อหาสมคบคิดกระทำความผิด เกี่ยวกับยาเสพติดและฟอกเงิน มีพยานหลักฐาน จากการสืบสวน และการสอบปากคำของผู้ต้องหา และเอกสารที่เกี่ยวข้อง เชื่อมโยงว่ามีการทำธุรกรรมผ่านบริษัทที่สวเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้ง มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดและก็ฟอกเงินของนักธุรกิจชาวเมียนมาแต่ในวันเดียวกัน กับที่ศาลอนุมัติหมายจับสารวัตรสืบสวนคนนี้ได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่ศาลให้นำหมายจับและเอกสารที่เกี่ยวข้องไปพบ รองอธิบดีผู้พิพากษาคนดังกล่าวซึ่งภายหลังมีคำสั่งให้เพิกถอนหมายจับอ้างว่าสวคนดังเป็นบุคคลสำคัญไม่มีพฤติการหลบหนี ต่อมาสารวัตรสืบสวน ก็ได้ร้องเรียนต่อคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมหรือกต.นี่แหละครับ รวมถึงยังมีสส ได้ยื่นหนังสือถึงกต.เมื่อวันที่แปดมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้ตรวจสอบการ เพิกถอนหมายจับดังกล่าว จนกต.มีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง เสนอมายังอนุกรรมการตุลาการอกต.กลั่นกรองทำความเห็นเสนอกต.คณะอนุกรรมการเนี่ยอนุกต.มีมติเห็นควรว่าผิดวินัย ไม่ร้ายแรง เสนอไปยังกต.ให้พิจารณาลดขั้นเงินเดือนสองปีแต่กต.พิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นเรื่องการแทรกแซงและเป็นวินัยร้ายแรง จนสุดท้ายมีมติตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง มีรายงาน นี่สื่อบางสื่อบอกรายงานวันที่สิบห้ามกราคมปีหกเจ็ด ภายหลัง กอตอตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงก็ได้ประชุมพิจารณาว่า จะสั่งพักราชการผู้พิพากษารายนี้หรือไม่ กอตมีมติแปดต่อเจ็ดเสียงไม่สั่งพักราชการรองอธิบดีผู้พิพากษาล่าสุดกอตมีมติให้ลงโทษให้ออก ผู้พิพากษาระดับรองอธิบดีคนดังกล่าวเนื่องจากมีส่วนเกี่ยวข้องกับการแทรกแซงการถอนหมายจับสวคนดังในคดีฟอกเงินและยาเสพติด แต่ว่าในคดีอาญาวันที่สามสิบมกราคมปีหกเจ็ดศาลอาญาได้พิพากษายกฟ้องนักธุรกิจ ชาวเมียนมาและพวกรวมห้าคน ฐานสมคบค้ายาเสพติดและฟอกเงิน ศาลชี้ว่าพยานหลักฐานของโจทก์ไม่มีน้ำหนัก เพียงพอที่จะรับฟังได้ว่าจำเลยกระทำผิดตามฟ้องทุกข้อหาและพยานหลักฐานฝ่ายจำเลยสามารถหักล้างได้ทั้งหมด แต่ในส่วนคดีของสวยังอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาล อัยการยื่นฟ้อง ในหกข้อหา ฟอกเงินสมคบค้ายาเสพติดสวคนดังให้การปฏิเสธทุกข้อหานี่นี่เป็นกรณีที่ สื่อไปตรวจสอบดูว่าแต่ละคดีเป็นยังไง นั่นเป็นรายแรกรายที่สองผู้พิพากษาที่โดนลงโทษเป็นผู้พิพากษารุ่นเดียวกับคนแรกเป็นคดีที่มีการ ดำ ทำคำพิพากษาเกี่ยวกับคดีค้ามนุษย์อาบอบนวด Victoria's Secret เอื้อประโยชน์ให้กับ นายกำพลวิรเทพสุพรเจ้าของ และครอบครัวนำไปร้องขอความเป็นธรรมจนอัยการสั่งไม่ฟ้องลูกเมีย ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมือง เจ้าของอาบอบนวดชื่อดัง เดินทางมายื่นหนังสือร้องเรียนขอให้ตรวจสอบคำสั่งไม่ฟ้อง นายธนพลและนางนิพา วิรเทพสุพร ลูกและภรรยาของนายกำพล ทำให้ความปรากฏและจนมีการเสนอเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาของกอตอ เมื่อครั้งรองอัยการสูงสุดในสมัย นายเข็มชัยชุติวงศ์เป็นอัยการสูงสุดมีการสั่ง ตามร้องขอความเป็นธรรมของกลุ่มผู้ต้องหา นายกำพลและลูกเมียซึ่งรองอสส คนนั้นพิจารณาแล้วเห็นด้วยกับคำร้องขอความเป็นธรรม ว่าเดิมก่อนหน้านี้ทางพนักงานอัยการมีคำสั่งฟ้องนายกำพลภรรยาลูกและลูกน้อง แต่ในส่วนของนายกำพลภรรยาลูกหลบหนีออกนอกประเทศอัยการจึงได้ ตัว ฟ้องแค่เฉพาะลูกน้องซึ่งในการทำคำพิพากษาของศาลชั้นต้น คดีนี้ลูกน้องนายกำพลถูกอัยการฟ้อง ผู้พิพากษาท่านนี้ ทำคำพิพากษาไปในส่วนพฤติการของนายกำพลและนางนิพาภรรยาว่าไม่มีความผิดโดยระบุว่านางนิพาเป็นแค่คนคุมบัญชีไม่ได้เป็นคนคัดเลือกพนักงานเข้าไปในตู้ จึงไม่ทราบว่าเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปี ในส่วนนายกำพลเป็นเจ้าของไม่ได้เป็นคนคัดเด็กของ ไม่ได้คัดเด็กเองนานๆ จะเข้ามาสถานที่ คำพิพากษาดังกล่าวเป็นคำพิพากษาที่พาดพิง เลยไปถึงจำเลยที่อัยการสั่งฟ้องแล้วแต่ยังไม่ได้เอามาฟ้องทางฝั่งนายกำพลและภรรยาจึงใช้โอกาสนี้ร้องขอความเป็นธรรม มีพยานเบิกความจนศาลพิพากษาแล้วว่าไม่ได้กระทำผิดจนเป็นเหตุให้มีการเปลี่ยนแปลงคำสั่ง ฟ้องโดยรอง อัยการสูงสุดคนดังกล่าว เป็น มีคำสั่งไม่ฟ้องนายธนพลและนางนิพา ซึ่งเป็นภรรยาและลูกของนายกำพลแต่ ในส่วนของนายกำพลยังยืนคำสั่งฟ้องเดิมของอัยการสูงสุด ต่อมานายชูวิทย์ได้ร้องต่ออัยการสูงสุดจนความปรากฏ ต่อสาธารณชนและเมื่อกอตมีการหยิบยกขึ้นมาพิจารณาโดยตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง และตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงตามลำดับเสนอ อกตกลั่นกรองไปยังกตพิจารณาแล้วเห็นตรงกันว่าพฤติกรรมผิดวินัยร้ายแรงจึงลงโทษให้ออกจากราชการ รายที่สามเป็นผู้พิพากษาระดับสูงในศาลอุทธรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการมีคำสั่งประกันตัว ขัดต่อกฎหมายโดยใช้ดุลยพินิจไม่ชอบในสามคดี โดยคดีแรกเป็นเรื่องประกันตัวเกี่ยวกับคดีกลุ่ม ของนายชัยณัฐ กรชายานันท์หรือตู้ห่าว กับพวกที่เกี่ยวข้องกับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติยาเสพติดและ ฟอกเงิน คดีที่สองและที่สามเป็นเรื่องของการให้ประกันตัวคดีเว็บพนัน โดยพฤติการมีการนัดแนะกับผู้จ่ายสำนวนและแลกเปลี่ยนเวร เพื่อ ไปสั่งประกัน โดยมีการเชื่อมโยงกับผู้พิพากษาในศาลอุทธรณ์ด้วยกันที่ฆ่าตัวตายเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งใน สื่อ นี่รวมถึงแนวหน้าที่รายงานนี้แสดงว่าได้ไปพูดคุยกับผู้ที่รู้เรื่องจริงนะครับเพราะภาษาที่ใช้เนี่ยเป็นภาษาทางการพอสมควร ในรายงานของแนวหน้าบอกว่าการสอบสวนพบว่ามีเส้นทางการเงินเข้าบัญชีห้าบัญชีของผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์รายนี้สี่ล้านกว่าบาท โดยเป็นการทยอยโอนเข้าบัญชีหลักแสนบาท ในช่วงสองปีเจ้าตัวชี้แจงได้ไม่สมเหตุสมผล คณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง คณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงอตกและกตพิจารณาแล้วเห็นว่าผิดวินัยร้ายแรง จึงลงโทษไล่ออกจากราชการครับรายนี้ไล่ออกจากราชการส่งปปชดำเนินคดีอาญาเนื่องจากเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการประกันตัว อาจจะมีผลประโยชน์ตามกฎหมาย และจะต้องส่งปปชพิจารณาสอบสวนตามขั้นตอนต่อไป ในข่าวนี้แนวหน้าบอกว่า สำหรับที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าวันเดียวกันมีการประชุมเกี่ยวกับการลงโทษวินัยผู้พิพากษาทั้งสามรายเนื่องจากที่ประชุมกตมีการพิจารณาวาระอื่นเสร็จสิ้น นางชนาการประธานศาลฎีกาจึงได้บรรจุวาระทั้งสามเรื่องนี้ต่อเลยถือเป็นเรื่องปกติในการบริหารงานกตที่มีปริมาณงานมากนี่ คือ ประเด็นที่น่าสนใจมากว่าเป็นการ เล่าเบื้องหลังที่มาที่ไปเพราะว่าเรื่องเหล่านี้นี่ ควรนะครับที่จะเปิดเผย ประชาชนจะได้รู้ว่าเรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่เป็นเรื่องที่จำเป็นที่จะต้องให้เห็นว่าการทำเช่นนี้ คือวิถีทางที่ควรอย่างยิ่งที่จะเปิด ให้เกิดความชัดเจน กรณีนี้ ทีมข่าว เอ ไอ ก็ไปหาข้อมูลมาสรุปให้ฟังเหมือนกันว่า กรณีนี้มันมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างครับลองไปฟัง เอ ไอ ปัญญา เอ ไอ ประดิษฐ์ดูครับ
ขอบคุณคุณ Suthichai และสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านค่ะ เราสองคนปัญญาและประดิษฐ์จะมารับหน้าที่ต่อค่ะ วันนี้เรามีประเด็นที่ต้องบอกว่าร้อนแรงจริงๆในแวดวงตุลาการมาคุยกันนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับผลการประชุมคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรม หรือกต.เมื่อ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ครับผม
คือมีมติลงโทษผู้พิพากษาถึงสามท่านในคราวเดียวกันเลย อันนี้ เอ่อไม่ใช่เรื่องปกติเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องจับตามองเลยทีเดียว เพราะเป็นการลงโทษทางวินัยในระดับที่เรียกว่าร้ายแรงนะครับ มีทั้งมติให้ออกจากราชการสองท่าน แล้วก็ไล่ออกจากราชการอีกหนึ่งท่าน
โห ออกกับไล่ออกนี่ต่างกันเยอะนะคะ
ครับต่างครับ แล้วแต่ละเคสนี่เอ่อก็มีรายละเอียดเบื้องหลังที่ค่อนข้างซับซ้อนและก็น่าสนใจ เดี๋ยวเราจะมาลองไล่เรียงคุยกันในรายละเอียดดูนะครับ
ได้เลยค่ะ งั้นเราเริ่มที่รายแรกกันก่อนเลย ผู้พิพากษาท่านนี้ตำแหน่งก็ไม่ธรรมดา เป็นถึงอดีตรองอธิบดีศาล แต่กต.ก็มีมติให้ออกจากราชการ
ครับผม
เหตุผลหลักๆ นี่คือเรื่องพฤติกรรมไม่เหมาะสม แล้วก็ที่สำคัญคือการเข้าไปก้าวก่ายแทรกแซงการพิจารณาคดีของท่านอื่น ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ ประเด็นหลักๆของเคสแรกเลยคือเรื่องการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม มีข้อกล่าวหาว่าท่านเข้าไปคล้ายๆกับไปช่วยดูเรื่องการเพิกถอนหมายจับสวท่านหนึ่ง
สวที่เป็นข่าวใหญ่ช่วงนั้น
ครับสวคนดังท่านนั้นเลย ในคดีที่เกี่ยวกับยาเสพติดฟอกเงิน เมื่อประมาณปี หกห้า นะครับ โดยให้เหตุผลทำนองว่าสวท่านนี้เป็นบุคคลสำคัญ แล้วก็ไม่มีพฤติการจะหลบหนีอะไร
อืม
แต่ที่น่าสนใจคือตอนแรกเนี่ยอกต.หรืออนุกรรมการตุลาการชุดย่อยเขาเสนอว่าผิดวินัยนะแต่ไม่ร้ายแรงแค่ลดขั้นเงินเดือน
เอาแล้วทำไมกต.ชุดใหญ่ถึง
ใช่ครับแต่กต.ชุดใหญ่กลับมีความเห็นต่างออกไปมองว่าการกระทำลักษณะนี้การเข้าไปแทรกแซงแบบนี้เป็นความผิดวินัยร้ายแรงก็เลยมีมติให้ออกจากราชการไปเลยครับ
การที่กต.เห็นต่างจากอกต.ขนาดนี้มันสะท้อนอะไรเป็นพิเศษไหมคะในมุมขององค์กรตุลาการ
ก็น่าคิดนะครับ การที่กกต.ชุดใหญ่กลับมติของอกต.แล้วก็เพิ่มโทษให้หนักขึ้นเนี่ย อาจจะมองได้ว่ากกต.ต้องการส่งสัญญาณที่เอ่อชัดเจนมากๆว่าเรื่องการก้าวก่ายแทรกแซงความเป็นอิสระของผู้พิพากษาท่านอื่นเนี่ยเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้เด็ดขาด
ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตาม
ใช่ครับไม่ว่าจะอ้างเหตุผลอะไรก็ตามก็คือเป็นการยืนยันหลักการสำคัญของสถาบันตุลาการแม้ว่าตัวคดีอาญาของสวท่านนั้นเอ่อจะยังอยู่ในกระบวนการพิจารณาก็ตามนะครับ
ชัดเจนเลยค่ะ ทีนี้ไปต่อกันที่รายที่สองนะคะ กรณีนี้กกต.ก็มีมติให้ออกจากราชการเหมือนกัน แต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคดีดังเลย คดี Victoria's Secret เรื่องนี้เป็นยังไงคะ
ครับกรณีที่สองนี้จะเกี่ยวกับเรื่องการทำคำพิพากษาครับคือผู้พิพากษาท่านนี้ถูกกล่าวหาว่าตอนที่เขียนคำพิพากษาคดีค้ามนุษย์ Victoria's Secret เนี่ย ท่านไปเขียนถึงบุคคลภายนอก
บุคคลภายนอก
ครับคือเสี่ยกำพลเจ้าของอาบบ่อนวดแล้วก็ภรรยา เขียนในทำนองว่าสองท่านนี้ไม่ได้กระทำความผิด
เอ้าแต่สองคนนี้ไม่ได้เป็นจำเลยในคดีไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ครับไม่ได้เป็นจำเลยในคดีนั้นแล้วที่สำคัญอีกอย่างคือไม่ได้มีการปรึกษาหารือเรื่องนี้ในองค์คณะผู้พิพากษาด้วยกันก่อนด้วย
แล้วการเขียนพาดพิงถึงคนที่ไม่ได้เป็นจำเลยแบบนั้นมันส่งผลกระทบยังไงต่อคะ
ผลกระทบมันตามมาชัดเจนเลยครับคือคำพิพากษาส่วนที่เขียนเกินไปตรงนี้เนี่ยถูกเอาไปใช้ประโยชน์ในการร้องขอความเป็นธรรม
อ๋อ เอาไปอ้างว่างั้นเถอะ
ครับ เอาไปอ้างจนกระทั่งนำไปสู่การที่เอ่อรองอัยการสูงสุดในตอนนั้น ท่านมีคำสั่งไม่ฟ้องภรรยาแล้วก็ลูกของเสี่ยกำพล ในคดีที่เกี่ยวข้องกันไป
โห เรื่องใหญ่เลยนะคะ
ครับ เรื่องนี้ก็ถูกเปิดเผยออกมาโดยคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์จนกตต้องตั้งกรรมการสอบสวนขึ้นมา แล้วก็มีความเห็นว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยมันเหมือนจงใจจะช่วยคนนอกคดีให้พ้นผิดไป ก็เลยถือเป็นความผิดวินัยร้ายแรง เพราะมันกระทบความน่าเชื่อถือของกระบวนการยุติธรรมเต็มๆเลยครับ
ฟังดูซับซ้อนแล้วก็มีผลกระทบเป็นทอดๆเลยนะคะเนี่ย ทีนี้มาถึงรายที่สามค่ะ อันนี้โทษหนักสุดเลย คือไล่ออกจากราชการ แล้วยังไม่พอส่งเรื่องให้ปปชสอบต่ออีก กรณีนี้เกี่ยวกับอะไรคะ
ครับ รายนี้เป็นผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ครับ แล้วพฤติการที่ถูกกล่าวหานี่ ต้องบอกว่าร้ายแรงมากจริงๆ เกี่ยวข้องกับการใช้ดุลยพินิจสั่งประกันตัวผู้ต้องหาหรือจำเลย แบบที่เอ่ออาจจะมิชอบหรือขัดต่อหลักเกณฑ์บางอย่างนะครับ
ในคดีไหนบ้างคะ พอจะบอกได้ไหม
ในสามคดีสำคัญเลยครับ คือคดีเครือข่ายตู้ห่าวที่เป็นคดีใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็มีคดีเว็บพนันออนไลน์อีกสองคดีด้วย มีการระบุถึงพฤติกรรมที่เอ่อชวนสงสัย อย่างเช่นมีการไปแลกเวรกับผู้พิพากษาท่านอื่น เพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้มีอำนาจสั่งประกันในคดีเหล่านี้
อืม ฟังดูมีอะไรไม่ชอบมาพากลนะคะ แล้วโทษไล่ออกนี่มันต่างจากให้ออกเมื่อกี้ยังไงนะคะ ขออีกทีได้ไหมคะ
ครับครับ โทษไล่ออกหรือไล่ออกจากราชการเนี่ยมันรุนแรงกว่าให้ออกหรือให้ออกจากราชการมากนะครับ เพราะว่านอกจากจะพ้นจากตำแหน่งแล้วเนี่ยสิทธิประโยชน์ต่างๆ เช่นบำเหน็จบำนาญที่ควรจะได้ ก็คือถูกริบไปด้วยทั้งหมดเลย
โห คือหมดสิทธิ์เลย
ครับ แสดงว่ากตตมองว่าพฤติการในเคสนี้มันร้ายแรงมากๆ ส่วนการส่งเรื่องให้ปปชหรือคณะกรรมการปปชสอบสวนต่อเนี่ยก็หมายความว่ากตตน่าจะพบข้อมูลที่เอ่ออาจจะเข้าข่ายเป็นความผิดทางอาญาด้วย
หมายถึงอาจจะมีเรื่องทุจริตเข้ามาเกี่ยว
ใช่ครับ อาจจะเป็นเรื่องทุจริตต่อหน้าที่หรือความผิดอื่นที่เกี่ยวกับการรับผลประโยชน์ โดยเฉพาะเมื่อการสอบสวนภายในของกตตเองเนี่ยไปพบเส้นทางการเงินที่ดูน่าสงสัย
เส้นทางการเงิน
ครับพบว่ามีเงินกว่า สี่ ล้านบาท ทยอยโอนเข้าบัญชีต่างๆของผู้พิพากษาท่านนี้ในช่วงเวลาประมาณ สอง ปี ซึ่งท่านก็ชี้แจงที่มาที่ไปแบบเอ่อให้สมเหตุสมผลไม่ได้
โอ้โห ชี้แจงไม่ได้ด้วย
ครับปปชก็เลยต้องเข้ามาสอบสวนในเชิงลึกต่อไป ว่าเงินก้อนนี้มันมายังไง เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ มีการรับผลประโยชน์จริงหรือเปล่าครับ
โห กรณีที่สามนี้ทั้งซับซ้อนทั้งร้ายแรงจริงๆนะคะ การที่กตต.มีมติลงโทษผู้พิพากษาถึงสามท่านในการประชุมครั้งเดียวแบบนี้ ถึงแม้กตต.จะบอกว่าเป็นไปตามวาระปกติก็ตาม แต่มันก็อดคิดไม่ได้นะคะว่ามันสะท้อนภาพอะไรบางอย่างเกี่ยวกับองค์กรตุลาการตอนนี้ไหมคะ
แน่นอนครับ ถึงแม้กตตจะบอกว่าเป็นกระบวนการปกติ แต่การที่ลงโทษผู้พิพากษาพร้อมกันสามราย ด้วยความผิดวินัยร้ายแรงที่ มีลักษณะแตกต่างกันไปเลย ทั้งเรื่องแทรกแซงคดี เรื่องเขียนคำพิพากษาไม่ถูกต้อง เรื่องใช้ดุลยพินิจสั่งประกันที่น่าสงสัยเนี่ย
อืม
มันก็ย่อมทำให้สังคมเกิดคำถาม แล้วก็มองว่าเป็นความท้าทายครั้งสำคัญนะครับ ต่อความน่าเชื่อถือ ต่อความศักดิ์สิทธิ์ของสถาบันตุลาการเอง
แล้วสิ่งที่เราควรจะจับตาดูกันต่อจากนี้ล่ะคะ คืออะไร
ประเด็นที่น่าคิดแล้วก็ต้องตามกันต่อก็คือว่ามาตรการลงโทษที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเพียงพอไหมที่จะฟื้นฟูหรือสร้างความเชื่อมั่นกลับคืนมาให้สาธารณชนได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายที่สามที่ส่งเรื่องไปปปชแล้วเนี่ย ผลการสอบสวนในทางลึก มันจะเปิดเผยข้อเท็จจริงอะไรเพิ่มเติมออกมาอีกหรือเปล่า
จะสาวไปถึงใครอีกไหม
ใช่ครับอาจจะสาวไปถึงเครือข่ายหรือผู้เกี่ยวข้องคนอื่นๆอีกหรือไม่อันนี้คือสิ่งที่ สังคมคงต้องเฝ้าติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดจริงๆค่ะ นี่เป็นบทสรุปของปัญญาและประดิษฐ์ ขอส่งต่อให้คุณ Suthichai ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับและนี่คือรายละเอียดนะครับของกรณีกต ลงโทษผู้พิพากษาไล่ออกหนึ่งรายให้ออกสองราย ก็มองในแง่ที่ดีคือ กตเอาจริงเอาจัง เรียกฟื้นคืนศรัทธาประชาชน ต่อสถาบันของศาล ซึ่งประชาชนมีความ หวังและก็ยังเชื่อมั่นอยู่ ส่วนกรณีที่หลุดออกมา สามารถที่จะมองได้ว่า ความผูกพันเรื่องผลประโยชน์เรื่องระบบอุปถัมภ์มันมีจริงหรือไม่ในสังคมไทย แต่ว่ากระบวนการยุติธรรมนั้นต้องปรับต้องแก้กันตั้งแต่ต้นทางนะครับ ต้นน้ำกลางน้ำและก็ปลายน้ำ สิ่งนี้คือสิ่งที่ประชาชนคาดหวังครับ และ มติของกตครั้งนี้ก็อาจจะฟื้นความมั่นใจได้ระดับหนึ่ง หวังว่าเรา จะเห็นความเอาจริงเอาจังของทุกขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมจากนี้ไปเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ